ก็กราบสวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับผมประธานไลออนหรือตัวย่อว่า แอล เอ็น ซี นะฮะ วันนี้พี่จะมาสอนใช้ จี จี การถอดกันชนนะครับผม อันดับแรกเราเปิด จี จี มา อ่าฮะเราเข้าไปเปลี่ยนค่าหน่วยความจำนะฮะให้เป็น เอ็กซ์ เอ นะครับอันอื่นติ๊กออกให้หมดเลย แล้วกดบันทึกกด แล้วก็ปิด จี จี นะฮะ เราจิ้มอันที่สองนะฮะ ท้ายอันที่สองนะฮะแล้วเปิด จี จี ขึ้นมา กดแว่นขยายครับผม พิมพ์หนึ่งนะฮะประเภทการค้นหาก็ตัว D นะฮะผม นี่นะฮะตัว D แล้วกดค้นหานะฮะ โอเคจะได้ออกนี้แล้วเราก็เลือกอันที่สองนี่นะฮะ ดูตามเลยฮะอันที่สองพิมพ์สองนะฮะ พิมพ์สองกดปรับแต่งนะฮะ เลือกอันที่สามนะฮะเปิด จี จี พิมพ์สามกดปรับแต่ง กดออก จี จี แล้วเลือกกันชนอันที่หนึ่งแล้วเปิด จี จี กดรูปดินสอ พิมพ์ลบหนึ่งนะฮะ ลบหนึ่งกดใช่ครับผม แล้วกดซื้อครับผม อ่าแล้วก็ออกไปสลับรถครับผม แค่นี้ก็ถอดกันชนหลังได้แล้วครับผม กันชนหลังก็ถอดแล้วนะครับคลิปก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ